ก็ ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย และผู้ที่สนใจในการดูแลสุขภาพ ด้วยสมุนไพรไทย ทุกท่านก็พูดถึง หัตถการชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าหัตถการการ บ่งตาต้อด้วยหนามคัดเค้า ในคัมภีร์อภัยสันตา ภูมิปัญญาของชาติเนี่ยนับ พันพันปีเนี่ยบางแขนงก็ได้สูญหายที่เหตุที่สูญหายเพราะไม่มีใครสืบสานสืบต่ออย่างถูกต้องถูกวิธีบ้างก็ว่าขั้นตอนยุ่งยากบ้างว่าการสืบทอดบ้างก็การปฏิบัติ อันนี้คือขาดเสียซึ่งทำความเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดการสูญหายของภูมิปัญญา หัตถการที่ยังหลงเหลือของทางวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกเนี่ยเป็นหัตถการการบ่งต้อด้วยหนามคัดเค้า โดยการ แก้เหตุและผลของ เส้นเลือดและลมที่มีปัญหาที่วิ่งเข้าไปเลี้ยงดวงตาโดยใช้เส้นซ้ายกับเส้นขวาที่เริ่มมาตั้งแต่ ใต้หัวแม่เท้าทั้งสองข้างใต้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างตาตุ่มทั้งสองข้างเข่าทั้งสองข้าง ลีน่องทั้งสองข้างมัดกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายทั้งสองข้างไล่มาจนถึงแผ่นหลังกล้ามเนื้อพาพิเซียสไล่ไปถึงสะบับซ้ายสะบับขวาไล่ไปถึงตั้งแต่ แก้มซ้ายแก้มขวาอันนี้เราพูดโดยภาพรวมแต่ถ้าพูดทางภาษา หมอก็เรียกว่าเส้นตาสัสรังสีกับเส้นทวารี ลมและเลือดมันขัดกันเมื่อขัดกันก็จะเกิดโรคที่3สันนิปาตาคือลมเลือดขัดกันจะกลายเป็น ไข้เพราะดีพิการมั่งไข้เพราะโลหิตพิการมั่งเพราะนั้นหัตถการนี้ เป็นหัตถการที่ช่วยเหลือและบรรเทาผู้ที่มีปัญหาเรื่องตาทุกชนิดยกเว้นตาบอดกับตาขาวที่รักษาไม่ได้เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะมี12ขั้นตอนในการ ทำและการสงเคราะห์และการรักษาผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา เป็นต้นว่า1นวดฝ่าเท้า2ย่างฝ่าเท้า3รม4พอก5พอกตานะพอกเท้าพอกล่างกับพอกบนไม่เหมือนกันนวดสุ่มบ้างทำยาสูบบ้างยาดมบ้างยานัดบ้าง ยาหยอดบ้างยาทาบ้างเขี่ยสะกิดเส้นตาบ้างปล่อยปลิงบ้าง น้ำมันหยอดถูบ้าง12ขั้นตอนในการ เรียนรู้ในการบ่งตาต้อด้วยหนาม คัดเค้าซึ่งเป็นหัตถการที่ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามในการเรียนอย่างน้อย7 คืน 8 วันเพราะฉะนั้นโดยย่อๆโดยภาพรวมย่อๆท่านจะได้เห็นประมวลภาพทั้งขั้นตอนส่วนการรายละเอียดเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติอย่างชัดเจน ไม่แนะนำให้ใครก๊อปปี้ไปเพราะว่าการรักษาตาต้อด้วยการบ่งด้วยหนามคัดเค้าเป็นอันตรายถ้าไม่ได้ศึกษาและเรียนอย่างถูกต้องวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านที่รับชมรับฟัง วิดีทัศน์ชุดนี้อยู่ทางบ้านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะต้องช่วยกันสืบสานต่อภูมิปัญญาของชาติให้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานขอเจริญพร